และตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล 2016 ได้แก่ หมายเลข 5 กิติยาจิตภักดี หมายเลข 5 กิติยาจิตภักดีครับ น้องใบหม่อนปี 2015 มอบโทร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรครับ
ใบหม่อนค่ะ
ใบหม่อนทำอะไรวันนี้
ทำหน้าอกค่ะ
ทำหน้าอกนะครับผมเลือกซิลิโคนอะไรครับ
ซิลิโคนเมนเตอร์ผิวทรายค่ะ
ผิวทรายเนาะวันนี้คุณหมอประเมินให้เป็นไซส์อะไรครับผม
275 ซีซีค่ะ
275 ซีซีน่าจะเหมาะกับตัวเนาะคิดว่าอยากได้ใหญ่หรืออยากได้เล็ก
หนูอยากได้พอดีตัว
พอดีตัวนะครับ
ไม่ชอบใหญ่มาก
ไม่ชอบใหญ่มากนะครับผมด้วยงาน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ใบหม่อนทำอะไรอยู่นะพี่
นักแสดงช่อง
8นะครับมีผลงานด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้กำลังมีค่ะเพราะว่าเปิดกล้องเดือนหน้าแล้ว
ยังไงปังแน่นอนครับผมเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้น้องใบหม่อนด้วยนะครับผมกำลังจะขึ้นผ่าตัดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันหลังทำเนาะ